กี่ยวข้องครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับ ผมสฤษดิ์พงษ์เกี่ยวข้องสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกระบี่พรรคภูมิใจไทยครับ สืบเนื่องจากพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดกระบี่ที่อำเภอเกาะลันตา นะครับได้ร้องเรียนผมมาโดยท่านพงศวัสดิ์ดำรงอ่องตระกุลนายกเทศมนตรีตำบลสารดานนะครับนายสำริดปานะนะครับประธานสภาเทศบาลตำบลสารดาน และกำนันสมบูรณ์ดำรงอ่องตระกุล นะครับนายสมานายสนานหวังผลนายกอบตนายกเทศบาลตำบลเกาะลันตาใหญ่และพี่น้องประชาชนหลายท่านด้วยกันนะครับในในกรณีปัญหาในเรื่องของถนนรอบเกาะที่ อำเภอเกาะลันตาในตำบลเกาะลันตาใหญ่นะครับบริเวณอุทยานแห่งชาติเกาะลันตา ในตรงบริเวณแหลมตะโนดนะครับกราบเรียนท่านประธานครับในกรณีที่เกาะลันตาตรงแหลมตะโนดเนี่ยครับอยู่ทางทิศใต้สุดของอำเภอเกาะลันตาแต่ปรากฏว่าอยู่ในพื้นที่ที่เป็นป่าและก็รอยรอยต่อของถนนรอบเกาะนะครับซึ่งมีระยะทางประมาณสักสองกิโลเมตรด้วยกันนะครับซึ่งตรงนี้ถ้าตัดผ่าน สองกิโลเมตรอันนี้นะครับทำให้พี่น้องประชาชนซึ่งเป็นชาว ชาวเลนะครับและก็ผู้ประกอบการพี่น้องประชาชนนะครับร่วมหลายหมื่นคนจะได้จะได้ล่นระยะทางถึงยี่สิบกว่ากิโลนะครับซึ่งความยาวสองกิโลเมตรเนี่ยครับต้องมีการยูเทิร์นกลับกลับรถเพื่อที่จะกลับเส้นทางเดิมนะครับเพื่อให้เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและให้พี่น้องประชาชนได้ใช้เส้นทางสะดวกนะครับก็ขอให้กระทรวงทรัพยากรนะครับได้ หยิบยกในเรื่องของการสำรวจเส้นทางเพื่อที่จะเชื่อมต่อให้เป็นถนนรอบเกาะเหมือนกับกรณีป่าตองกับหาดกะลนที่ภูเก็ตนะครับผมถ้าทำอันนี้ได้นะครับก็จะถือว่าเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนชาวเกาะลันตาซึ่งปัจจุบันนี้อุทยานปิดเส้นทางนี้อยู่ด้วยครับขอบคุณท่านประธานครับ
ครับคุณศักดินัยนุ่มหนู